มาครับขับ 4 ตัวสูงเกียร์ออโต้โคตรใหม่นะฮะป้ายแดงอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้นะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่ามีนาแล้วมีรถหรือยังแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าสงกรานต์นี้ทุกคนต้องมีรถกลับบ้าน เอาแบบนี้ฮะเล่นกันแบบหนักๆอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจตัวนี้นะครับ เอาหัวเป็นประกันเลยคุ้มกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้วแน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับในช่องร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะฮะมาดูรถกันหน่อยครับสำหรับคันนี้ยินดีภูมิใจแนะนำและนำเสนอ Revo ครับ 2.8 ตัว High ก่อนหน้านี้เราได้เห็นกันไปแล้ว cab ขับ 4 ที่เป็นตัว Rocco นะฮะเพราะนั้นตาม standard ที่อยู่นะร้านเราอยู่ในปัจจุบันนี้จะมีเป็น 2 ตัว คราวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเดี๋ยวจะแนะนำให้ดู เอาแบบนี้ดีกว่าครับ อันให้ดูคันนี้ก่อนเป็นหลักเพราะว่าอันนี้คุณลูกค้าจะได้ทราบรายละเอียดของตัวรถไปเลยในทีเดียวเดี๋ยวสำหรับในคลิปหน้าอันจะเอามาจอดให้ดูเป็นตัวอย่าง2คัน มันเป็นตัว Rocco เหมือนกันจริงแต่มันจะแตกต่างกันในเรื่องของตัวปีนะฮะตัวนี้จะเป็นปี22ครับ65แท้ warranty 05 ปี 100,000 โล warranty ล้าน 6 เดือน 10,000 กิโลนะครับก่อนอื่นเลยตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว High นะครับ Entry ไม่มีมีเป็นตัว Mid แล้วก็มีเป็นตัว High ก็คือรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปตัวเริ่มต้นไม่มีแล้วนะครับ Rocco ด้านหน้าก็จะเป็นคิ้วสีดำด้าน กรอบก็จะเป็นตัวสีดำด้านมันไม่ใช่ดำด้านปกตินะครับมันเป็นตัวดำด้านประกายมุกซึ่งถ้าเกิดแสงปุ๊บมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนมากนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัวที่มันเป็น อย่างสี่ประตูจะเป็นตัวสีดำเป็น no black มีสลับปรับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ตัวสีรถอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คิ้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมเส้นบนที่เหลือก็จะเป็นตัวสีดำด้านทั้งหมดแล้วก็ตัวกันชนด้านล่างจะเป็นตัวสีเทาดำนะครับเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุด ด้านซ้ายด้านขวาโอเคนะครับไฟหน้านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยมากนะฮะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ย น่าจะสว่างกว่า Fortuner ในมุมมองอ่ะนะ อันว่ามันน่าจะสว่างกว่า Fortuner นะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวของ Fortuner เนี่ยมันจะเป็นFull LED ไล่กันเป็นเส้นบนแบบนี้แต่ของ Revo เนี่ยมันจะเป็นตัวไฟลูกแก้วและก็จะมี Daylight ตรงนี้ Daylight เนี่ยถ้าเกิดมันมาอยู่ทางด้านใต้เนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะต่ำแต่เขาเนี่ยมันเลือก Daylight อยู่ตรงกลางที่เป็นตัวไฟลูกแก้วอีกทีหนึ่งพอเวลาส่องตอนคืนเนี่ยโอ้โหสว่างมาก นะฮะตัวนี้ Full LED หมดแล้วเรียบร้อย ตัดหมอกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED แต่กรอบตัดหมอกจะเป็นตัวสีเทาดำนะครับ คราวนี้ความแตกต่างเนี่ยระหว่างตัวปี 20 21 นะครับ กับตัวปี 22 แท้จนถึงตัวปัจจุบันตอนนี้ เราเรียกแบบนี้ดีกว่า ตัวนี้คือปัจจุบันล่าสุดคือตัวนี้ ไม่มีมากกว่านี้ นี่คือตัวปัจจุบันที่เราไปดูกันตามโชว์รูม ในจังหวัดนั้นในอำเภอนี้ ในที่นู่นที่นั่นที่นี่ชานเมืองอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ตัวนี้มีกล้องหน้ารถฮะ ตัวนี้มีกล้องหน้ารถครับ ตอนแรกเนี่ย เราต้องขอบอกก่อนว่า สำหรับแคปที่เราเจอมาเนี่ย มันน่าจะเป็นแค่ตัวธรรมดา เป็น Rocco High ก็คือ Rocco High ไปเลยออโต้ขับ4ไปเลย แต่ตัวนี้มีกล้องหน้ารถ นี่คือสิ่งมันแตกต่าง ถามว่าถ้าเกิดอย่างเราซื้อ Rocco ในราคาล้านต้นๆ และไปเสริมตัวกล้องมองหน้ารถแบบนี้ด้วย คุ้มในเงินกระเป๋าตังเราไหม ไม่คุ้มอยู่แล้วแน่นอนครับ มันจะเสียมากกว่าตัวราคารถอีกด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมนึงเอามาบวกเพิ่มในยอดจัด ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มอยู่ดี ราคามันจะดีดไปเท่ากับตัวมิดที่เป็น 4 ประตูตัวสูงเลย อย่าลืมว่าตัวนี้คือตัวพิเศษ TRD ตัดทิ้งไปแล้ว จะมีเป็นเฉพาะชุดแต่งในบางที่ที่มีรองรับสำหรับตัว Revo ตัวใหม่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเน้นนั่นคือ Rocco เพราะนั้น Isuzu มี X Series นะครับ Mazda Mitsu มีพวกแบบอย่าง Black Edition อะไรอย่างพวกนี้ Toyota มี Rocco นี่คือจุดเด่นนะฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้าง ฝากระโปรงหน้าเนี่ยยังหนักเหมือนเดิมเป็นสไตล์ของ Revo ไม่ได้มีการลดน้ำหนักวัสดุในการใช้ผลิตนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือหนักเหมือนกับ Revo ทั่วไปเลยนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับตัวนี้นะ มันจะไล่มาตั้งแต่ 20 21 22 จนถึงตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวระบบหัวฉีดแบบ IR Direct Injection แบบ IR ตัวนี้เนี่ยของเดิมมันจะจูนแรงม้าไว้อยู่ที่ 177 นะครับ 177 แต่ของตัวใหม่แบบนี้มันจะอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสำหรับตัวเกียร์ขับ 4 จะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร สำหรับตัวโฉมก่อนหน้านี้ J พัด ตัว G ตัว E นั่นคือตัวก่อนหน้านี้ แต่สำหรับตัว Entry เนี่ยมันจะขยับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร แต่ตัวเกียร์ออโต้ที่เป็นลูกเกียร์ใหญ่แบบ 6 สปีดเหมือนเดิมนะฮะคานบนคานล่างเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาใสกิ๊กนะครับ ตัว ABS EBD BA มีมาให้ครบในเรื่องของตัวเบรกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะ ซองนงซองในเดิม แล้วก็ตัวรอยปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรงนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าครับตัวขับ4เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการความสบายใจ เดี๋ยวจะทำให้ในคลิปนี้ เดี๋ยวภายในเนี่ยเราค่อยไปดูกันทีเดียว เพราะว่าตัวนี้ออปชั่นมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการรีวิวไปนะครับ ส่วนเน้นอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ warranty ศูนย์เหลือสำหรับของเดิม 5 ปี 100,000 โล แต่บางคนอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ย6 ปี 7 ปีมาจากไหนล่ะทำไมอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ 7 ปีก็มีล่ะ ไม่มีครับ อันนั้นเขาจะเรียกว่า warranty ซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเกิดมันเป็น warranty standard จากตัวรถมันจะเป็นแบบนี้ นั่นคือ 5 ปีกับอีก 100,000 โล มันต้องมาแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สำหรับสีด้านข้างเนี่ยเป็นตัวขาวมุกนะครับ สวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน คิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำด้านประกายมุกนะฮะตัดด้วยสีเทาดำในช่วงระหว่างกลางของตัวซุ้มล้อ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวสีดำนะฮะก้านดำนะครับคาลิเปอร์ตัวเบลเลอร์เลยนะฮะใสกิ๊กเลยจานแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันไม่เกิน 18,000 โล มันใหม่มากจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยยางนี่คือยางเดิม พี่ไม่สามารถไปดูกันในอินเทอร์เน็ตได้นะฮะว่าจริงหรือว่าไม่จริงอะไรประมาณนี้เราสามารถเป็น ดูเป็นองค์ประกอบตามไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างบางคนอาจจะบอกว่า ไม่เชื่อหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ผิดอยู่แล้ว แต่มันสามารถดูเพิ่มเติมได้ เพราะว่าอย่างตัวเนี่ยตอนแรกอะเราจะเข้าใจว่ามันจะแถมเป็นตัวของ Bridgestone ที่มันเป็นซีรีส์ AT ก็คือจะเป็นพวกแบบอย่าง All Terrain แต่มันไม่ใช่สำหรับตัว Rocco เนี่ยจะใส่มาเป็นตัว Dunlop มาให้นะครับ ก็จะเป็นตัว All Terrain เหมือนกันนี่คือซีรีส์นี้ใส่มาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างของ Bridgestone เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็น 4 ประตู up ขึ้นไป เพราะว่ามันจะได้เหมาะสมกับราคาตัวรถอะไรประมาณนี้ อันนั้นมันก็คือการตลาดของโตโยต้านะฮะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่ตรงนี้ผมพูดในมุมที่เผื่อคุณลูกค้ามีข้อสงสัยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันต้องเป็น Bridgestone ไม่ใช่เหรอสำหรับตัวนี้ไม่ใช่ เป็น Dunlop แบบนี้4ล้อ เป็น Dunlop แบบนี้4ล้อนะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux อยู่ใต้กระจกมองข้างเหมือนเดิม 2.8 โครเมียมอยู่ครบนะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีดำด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านใต้กระจกมองข้างเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ มันน่าจะเป็นอีก อย่างหนึ่งที่หลายคนทวินหากันเยอะนะครับ กล้องมองนะ เพราะนั้นเนี่ยกล้องหน้ากล้องข้าง กล้องท้าย กล้องมอง 360 องศารอบคัน เดี๋ยวตรงนี้เราต้องไปดูความชัดกันอีกทีหนึ่งว่า ความละเอียดสำหรับตัวกล้องมองรอบคันของโตโยต้าเนี่ย มันจะเหมือนกับพวกแบบอย่าง high class รุ่นอื่นหรือไม่นะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำประกายมุกเหมือนกันเบ้ารองมือก็จะเป็นตัวสีดำธรรมดา คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบบันไดข้างนะครับ แล้วก็สำหรับตัวหลังคาเนี่ย ตรงนี้ต้องมีการบอกแบบนี้ไว้ก่อนหลังคาเนี่ยมันจะเป็นตัวรอยรูปคลื่นนะครับ เป็นตัวรอยรูปคลื่น ตรงนี้ที่ ตรงนี้ที่เขาทำมาแบบนี้เนี่ยก็คือในเรื่องตัว aerodynamic นะครับแล้วก็เสาอากาศไม่ใช่แบบขี้ฉลามนะฮะจะเป็นตัวเสาอากาศแบบธรรมดา หลังคาก็จะมีการขัดให้นะครับไม่ใช่ว่าอย่างรถตัวสูงอะไรพวกนี้ไม่มีสปาไม่มีการทำความสะอาดไม่มีโครงขัดอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็สำหรับกระบะด้านท้ายชุดนี้จะมีเป็นตัว sport bar สีดำประกายมุกนะฮะเป็นตัวดำด้านและก็เทาดำ metallic ตรงนี้ สวยมากนะครับนะก็ถ้าเกิดอย่างเรามองกันแบบชาวบ้านธรรมดาเนี่ยรถเป็นล้านต้นๆเนี่ยและใส่มาแบบนี้ให้เหมือนกับตัวที่เป็น entry ธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวรถถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราดูดีๆเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นตัวดำธรรมดามันเป็นตัวดำด้านที่ใส่ประกายมุกอันนี้ก็คือจะเป็นเฉดในเรื่องตัวการตกแต่งที่โตโยต้าเขาออกแบบมานะครับ ส่วนตัวล้อหลังเนี่ยไม่ใช่ดิสนะฮะเป็นดำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยางดันลอปเหมือนกันฝาถังน้ำมันแต่งคิ้วซุ้มล้อหลังแล้วก็ตัวสติกเกอร์คาดด้านฝาท้ายด้านข้างตรงนี้คราวนี้ตัวด้านท้ายแอมเปิดไฟหน้าไว้พอดีเห็นตัวไฟท้ายด้วย ฝาท้ายเดิมครับ เนี่ยมันติดอยู่แค่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดอันนี้เป็นสีดำเป็น no black หรือจะเป็นตัวสี โครเมียมเนี่ยมันจะสวยกว่านี้เยอะมากสำหรับด้านท้ายนะอันนี้ในมุมมองอันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นตัวสีดำด้านเหมือนเดิมโลโก้ Hilux นะครับปกติมันจะไม่มีนะปกติมันจะอยู่แค่ด้านฝั่งนี้อย่างเดียวแต่สำหรับที่เป็น Rocco เนี่ยโลโก้ Hilux จะมาอยู่ด้านบนตรงนี้แต่มันก็สลับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะมันเป็นตัวกาวสองหน้านะแล้วก็ไฟท้ายเลข3ตัว E หลอด LED แต่หลีเลี้ยวเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหลอดปกติเหมือนเดิมคราวนี้เนี่ยกันชนท้ายครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้4จุดนะฮะขวา2ซ้าย2แล้วก็จะตัดด้วยสีเทาดำ metallic นะครับหันเปิดดูตัวแม็ก liner หน่อย โอเค ช่วยผ่อนแรง โอเคมีใส่มาให้อ่ะลองนิ้วเดียว โอเคมีช่วยผ่อนแรงมาให้ฮะโอเคโอเคโอเค นะครับแม็ก liner เดิมตะขอเกี่ยว มี4มุมนะฮะ แล้วก็ตัวยึดนะครับเก็บเพื่อความสวยงามนะพวกนี้แม็ก liner เดิมนะฮะ กระบะสวยมากนะครับรถมัน ใช้งานน้อยนะถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับอย่างเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าใช้รถในแบบที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยโอ้โหว่าตัวนี้เหมาะเลย หลายคนอาจจะบอกว่ามันสูงไปไม่หรอกนะครับสำหรับตัวนี้คือจบเราไม่ต้องไปหวังในอนาคตว่าต้องไปเพิ่มนู่นเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ทีเดียวคือจบเลยถ้าเกิดเรา เน้นว่า4ประตูมันอาจจะเกินความจำเป็นในการใช้ของเราไปสักนิดนึง ลองดูเป็นตัว cab แบบนี้ และคุณลูกค้าได้ขับ 4 ออโต้ และก็ในปัจจุบันตอนนี้สำหรับตัวเทคโนโลยีที่มาพัฒนาตัวรถ ไม่ใช่ว่าออโต้ไม่ดี มาลองสัมผัสดูก่อนครับ แล้วจะรู้จักกับความแรงที่อยู่กับตัวรถบ้านธรรมดาแบบนี้ได้ คราวนี้เนี่ยนี่คือด้านนอกทั้งหมด นะครับ ต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับ เราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับแบบเนี้ยอันชอบอัน happy กับตัวภายในที่ใส่มาเป็นโทนแบบนี้ ก็คือจะเป็นตัวดำล้วนเลย ปกติเนี่ยตัวแดชบอร์ดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งด้านล่างเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีการตัดด้วยสีอื่น ตรงนั้นว่ามันดูแล้วมันขัดสายตาไปนิดนึง แต่สำหรับอย่าง Rocco เนี่ยหรือว่าจะเป็นตัวพวกแบบอย่าง Isuzu ที่เป็น X Series อะไรพวกนี้คือมันจะเป็นดำแบบนี้ทั้งหมดนะฮะเนี่ยเพดานก็จะเป็นตัวสีดำเหมือนกันนะครับ อันนี้อันเปิดไฟไว้ก่อนก็แล้วกัน แต่ตัวหลอดไฟอ่านเป็นที่กับตัวไฟเพดานก็จะเป็นตัวหลอดแบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นพวกแบบอย่าง LED ก็ได้นะฮะ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งพอเวลาเรามองในตอนกลางคืนนะครับ คราวนี้เนี่ยเราเน้นตัวเครื่องยนต์กันไปแล้ว เราทราบตัวเครื่องยนต์กันไปแล้ว คราวนี้ความปลอดภัยของตัวรถบ้าง เฮ้ยเป็นล้านนะคุณลูกค้า แอร์แบ็กเนี่ยปกติสำหรับ cab ตัวสูงนะ3ใบเต็มกลืนแล้วรีโวให้ แต่สำหรับที่เป็น Rocco คันนี้แอร์แบ็ก7ใบ ข้างหน้าเนี่ย3ใบนะฮะ หัวเข่าคนขับ 3 ใบ เสา A นี่คู่หนึ่ง3 4 5 อีกคู่อยู่นี่ข้างตัวเบาะคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับ อันนี้ดี เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเต็มแก่เนี่ย ลองย้อนกลับไปดูโฉมที่เป็นตัว J เป็นตัว E เป็นตัว G อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็น cab เนี่ยคือแค่นี้หมด แค่นี้หมด แต่สำหรับตัวนี้นะฮะ เป็น 2.8 ที่ให้มาแบบโอ้โหเต็มกราฟเลย เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้านะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นตัวช่องเก็บความเย็นกล่อง cool box ด้านล่างเดี๋ยวหนังสือคู่มือวิธีการใช้งานตัวรถอันเอามาใส่ให้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นลายเหมือนกับ ลายไม้นะฮะ น่าจะใช่นะครับ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะโทนเดียวกับตัวรถ แล้วก็จอ touch screen ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบในเรื่องตัวจอเนี่ยจอที่เป็นตัวปัจจุบันกับจอที่เราดูกันไปก่อนหน้านี้ จะเป็นเหมือนกันนะฮะ สามารถปรับในเรื่องของตัวภาษาได้นะครับเผื่อคุณลูกค้าไม่นี่นะ เดี๋ยวอันจะลองทำให้ดู ไม่ใช่ว่ามันเป็นตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้นะเนี่ย อันก็อ่านไม่ค่อยจะเก่งหรอกภาษาอังกฤษอ่านจำได้ว่ามีตัว L นำหน้า นี่ก็เอาแบบนี้เลยง่ายๆเนี่ยภาษาไทยเห็นไหมฮะ เรียบร้อยแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากอยู่แล้ว แต่มันดีอย่างคือตรงว่าไม่มี Navigator มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะมีเป็นตัว Android Auto Apple CarPlay ใส่มาให้ แต่การที่เราจะ sync กับตัวจอ touch screen ตรงนี้ เราต้องโหลดตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่าMedia Car ซึ่งใน App Store แล้วก็จะเป็นตัวใน Android มันมีให้โหลดสำหรับตรงนี้อยู่แล้ว เราสามารถ sync กับตัวจอนี้เล่นได้เลย มันก็จะเหมือนกับว่าโทรศัพท์เราเนี่ยขึ้นมาอยู่บนจอนี้นะครับ และเราก็สามารถอ่านข้อความกดโทรศัพท์โน่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ได้สบายเหมือนเดิม เนี่ยจะเห็นได้ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยมุมด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวโทรศัพท์ขึ้นอยู่ นะครับสำหรับฝั่งทางด้านนี้ คราวนี้อันไม่ให้ดูแค่นี้อย่างเดียว อันให้ดูอีกแบบหนึ่งกล้องมองครับ นี่คือกล้องมองรอบคัน360องศา สามารถปรับวิสัยทัศน์ในการมองได้ไหมแน่นอน โอ้โหเฟี้ยว เฟี้ยวเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีเป็นตัวเส้นลายด้วยเดี๋ยวอันจะขึ้นเอาขึ้นแบบนี้ไว้นะ คราวนี้เรากลับไปในมุมมอง อันนี้คือจอธรรมดา เป็นแค่ตัวกล้องมองหลังเดียว เราเอามุมมองนี้มันจะได้เห็น2จออย่างชัดเจน เห็นไหมฮะ เส้นลายไกด์เลี้ยวตามพวงมาลัย แต่พวงมาลัยเนี่ยมันยังไม่เหมือนกับพวกแบบอย่าง Raptor มันจะเบากว่านี้ แต่ของ Revo เนี่ยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นรถที่แบบราคาถูกกว่านี้หรือว่าอย่าง4ประตูแบรนด์ระดับพวกรถยุโรปเนี่ยมันจะเบากว่านี้หน่อยหนึ่งแต่นี้ถือว่าเป็นอย่างปกติเหมือน Revo ทั่วไปเราขับแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องมองหลัง วิสัยทัศน์ปรับเปลี่ยนได้2มุมมอง อันนี้จะเป็นตัวมองหลังใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นตัวครึ่งนะฮะมองหลัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเส้น guideline นะฮะบอกแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ชัดเจนหมดปรับได้นะครับเห็นไหมฮะปรับได้ทั้งหลายอย่างนะครับ คราวนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดนั่นคือตรงนี้ครับ ระบบปรับอากาศเนี่ยมันจะเป็น dual zone เฮ้ยอัน happy นะ อันว่าคุณลูกค้าน่าจะ happy ตามด้วย เพราะว่าอย่างในเรื่องตัว option ใส่มาให้แบบเนี้ยถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่มันน่าเกลียดเลย ดีด้วยซ้ำไม่ห่วง option นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นpower outlet นะฮะ2รู12 โวลต์120 วัตต์ แล้วก็ USB กับ AUX นะฮะ อันนี้ DAC ช่วยลงทางลาดชัน ตัวนี้ก็จะเป็น Diff Lock Traction Control ส่วนสำหรับ 4 Low 4 High เนี่ยคือใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้สามารถมาลองดูได้ เพราะว่า ก่อนที่ได้มีการทำคลิปเนี่ยนี่กันเอามาลองไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาขึ้นไว้แบบนี้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวอันให้กล้องมา insert เก็บให้ว่ามันใช้งานได้จริง ถือซะว่าเราเข้าเป็นตัวเกียร์ว่างไว้ดึงเบรกมือ ยิง diff lock ไปเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะได้เก็บโซนรายละเอียดตรงนี้แบบครบนะฮะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนยัง auto ไม่ได้นะครับ ไฟหน้า auto ได้ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ซ้ายมัลติมีเดีย ขวาก็จะเป็นตัวจอ MID อยู่ตรงกลางมาตรวัด เป็นตัวจอสีแบบ TFT แล้วก็เลขไมล์คันนี้ 8,333 กิโล ไม่เกินหมื่นนะฮะ ถาม book service มีไหม เราจะไปเอาตั้งแต่แรกก็ได้ เพราะว่าการ service ครั้งแรกมันเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 โล ถ้าเกิดลงกันในตาม book แต่ถ้าเกิดอย่าง 1,000 โล 1,500 โล 2,000 โล เดี๋ยวโตโยต้าเขาก็จะมีมาโทรตามว่ารถมีปัญหาอะไรไหมรถเกิดเหตุขัดข้องหรือเปล่า หรือว่าอยากจะเอารถมาเช็คศูนย์อะไรพวกนี้ไหม เขาจะมีโทรตามมา เป็นระยะเวลาในเลขขึงกลาง นั่นคือ 5 10 15 20 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดลงใน book service ครั้งแรกนั่นคือ 10,000 โลนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัย cruise control ไฟฟ้าออโต้สองฝั่งนะฮะ ตัว parking sensor นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโอ้ blind spot ฮะ อันลืมบอก มี blind spot ครับ BSM นะฮะ หรือว่าเป็นตัว blind spot มีติดรถมาให้ เฮ้ย มันจะเยอะไปแล้วนะฮะตัวนี้ มีเป็นตัว blind spot มาให้ด้วย อ๋อ ตัวกล้องมองเนี่ย สามารถกดจากทางด้านขวามือได้ครับ อันนี้โอเคเลย เพราะว่าอย่างในกรณีรถรุ่นอื่นเนี่ย เราต้องเข้าเป็นตัวเกียร์ถอยถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ร็อคโค่ให้มาเป็นแบบนี้ คือสามารถกด control จากด้านขวามือตรงนี้ได้เลย อันนี้คือในมุมมองหนึ่ง อันนี้คืออีกมุมมองหนึ่งด้านข้างตัวรถ นะฮะ ก็คือตรง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ นี่คือตรงนี้ นี่แบบนี้ นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือในอีกมุมมองหนึ่ง อันนี้ก็คือหน้า home ปกติแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับเบาะหนังเหมือนเดิม เกียร์ออโต้ มี shift up shift down มาให้ ส่วนช่องเก็บแว่นตานะครับ ไฟอ่านแผนที่ <laughs> กระจกแต่งหน้าไม่มีนะฮะ จะมีให้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีไฟอัตโนมัติมาก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้ว ใช้งานไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาสำคัญนี้อีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมฮะ คุณลูกค้าทุกท่านครับ คราวนี้ก็ขอให้ใครที่สนใจนะฮะ คุณผู้ชมครับ คุณลูกค้าครับ ตัวเนี่ยมันจบจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดกำลังจะไปออกป้ายแดง ลองดูคันนี้อ่านรีวิวคันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันโอเค เงื่อนไขเราไปได้ เลือกที่อยากจะจองล็อกตัวรถไว้ สามารถจองได้เลย อันบอกราคาก่อนก็แล้วกันนะฮะ ตัวนี้อันขายถูกกว่าป้ายแดงเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ 899,000 พอครับ ปี 22 ไมล์ 8,000 โล 899,000 บาท อันให้แบบนี้ด้วย ดูคลิปอันมาเนี่ย 899,000 เนี่ย อันให้จอง 300 พอ 2 อันฟรีจัดโอนให้10,000 3 อันให้ขับฟรีอีก 3 เดือน 4 อันฟรีภาษีพรบให้ ส่วนสำหรับในเรื่องตัวประกันเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าเราจะเป็นตัวชั้น 1 หรือว่า2บวกหรือว่าชั้น 2 เพราะว่าถ้าเกิดอย่างประกันภัยเนี่ย เราเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์ทำได้ไหมทำได้ แต่ลูกค้าจะไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษ นี่คือเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์ เพราะนั้นตรงนี้อันตั้งไว้เลยว่าตัวนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.79 ส่วนสำหรับตัวประกันอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะฮะ ผ่อนสบายครับ คุ้มค่าสมศักดิ์ศรีกับตัวรถปี 22 แบบนี้ มีเครดิตอันจัดให้ออกรถ0 บาท ไม่มีเครดิตถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหม ตัวร็อคโค่อันนี้สบายครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ 1,089,000 นี่คือยอดจัดไฟแนนซ์ยอดกู้ที่ไฟแนนซ์ปล่อยให้ อันดูของสูงเป็นหลัก เดี๋ยวที่เหลือ 4 5 6 อะไรพวกนี้เราค่อยมาดูในเรื่องของเครดิตของคนซื้ออีกทีหนึ่งพี่ๆครับใครสนใจแนะนำเลย add ไลน์มาจองได้จอง 300 ออกรถใช้ก่อนสงกรานต์สงกรานต์นี้มีรถใช้แน่นอน ขอให้มาดูที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าขอให้ดูคลิปวิดีโอนี้รายละเอียดรู้เรื่องนะครับสำหรับในคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนั้นฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจหวังว่าเราจะได้เจอกันสักวันหนึ่งที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ